สวัสดีค่ะ นี่เป็นเห็ดแม่ไก่ดอกเล็กๆ ที่ต้องตัดดอกเล็กไปก็เพราะว่ามีคนเดินหาเห็ดแม่ไก่อยู่ในป่านี้หลายคนมากๆเลยค่ะ เคยเจอแม่ไก่ดอกเล็กๆ เอาไว้ยังไม่ตัด วันต่อมาจะมาตัดหายไปหมดเลย พอแม่ไก่ถูกคนอื่นตัดไปก่อนเนี่ย มันมีความรู้สึกไม่ดีนะคะ ดอกเล็กๆเขาก็ตัดไปไม่น่าเชื่อเลยดอกเล็กมาก เกิดอยู่ติดกับโคนโอ๊กซะด้วยซ้ำ พอเดินมาเจอดอกนี้ ลืมมีดไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ ต้องใช้กรรไกรตัด เดินป่าหาเห็ดแต่ละครั้งนี่ พอตัดเห็ดเสร็จ ตัดเสร็จแล้ววางไงคะ พอจะเดินต่อไปแล้วลืมหยิบมีด ดอกนี้ก็ต้องใช้กรรไกรตัดเป็นดอกที่ที่สีสวยมากๆเลยเนี่ย แต่ที่โคนเห็ดเริ่มมีหนอนไชแล้ว นี่กอนี้ก็ยังเล็กอยู่ก็ต้องตัด แต่มีดที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นมีดของอีกวันหนึ่งนะคะ ดอกเล็กมากเลย ตัดดอกนี้ก็ยังตัดยากค่ะ เพราะว่าเห็ดเริ่มแห้ง
อ๋อ
ดอกไหนที่เกิดอยู่ในที่ที่คิดว่าคนมองไม่เห็นก็ไม่เก็บนะคะ ถ้าดอกขนาดนี้กำลังดี ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่เกินไป ต้องตัดส่วนโคนนั้นออกไปด้วยค่ะ ไม่งั้นมันจะหนัก ในที่สุดวันนี้เราก็เจอ Hen of the Wood ที่เมืองนี้แล้วค่ะ โอ้ดีใจดีใจ เป็นสีน้ำตาลนะคะ กอนี้อยู่ต่างเมืองค่ะ ตัดได้แต่ดอกเล็กๆ เดินหลงทางมาก็มาเจอแม่ไก่กอนี้ไม่สวยเท่าไหร่ กลีบดอกยังไม่มี ก็จำเป็นที่จะต้องตัด ส่วนกอนี้มาเจอไว้หลายวันแล้วนะคะ เพิ่งมานึกออกตอนที่จะเดินออกจากป่าก็ย้อนกลับมาตัด ตัดยากนิดนึง เพราะเกิดอยู่ติดกับโคนต้นโอ๊กเลย ไม่อยากจะงัดค่ะ เพราะไม่อยากให้โคนของดอกเห็ดหลุดออกมาด้วย ตัดก็ต้องเหลือเชื้อเอาไว้บ้าง ดอกกำลังดีไม่แก่เกินไป กลีบใต้ดอกเป็นสีขาวแบบเนี้ย ทำความสะอาดง่าย เห็ดแม่ไก่จะมีความเด้งดึง ดังนั้นเวลาตัดเนี่ยจะดังกึดกึดกึดเหมือนเราตัด เหมือนเราตัดหนัง ก่อนจะออกจากป่าก็มาเจอแม่ไก่กอนี้ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แสงตะวันส่องตา ภาพก็ออกมาเป็นสีซีดๆแบบนี้ค่ะ ตัดยากพอสมควร เพราะว่าช่วงนั้นป่าเริ่มแห้ง ดอกเห็ดก็เริ่มแห้งด้วย ตัดเสร็จก็ต้องเคาะเพื่อให้ตัวแมลงที่หลบอยู่ใต้กลีบดอกหลุดออกไป เห็ดแม่ไก่ที่ตัดไปแล้วนั้น สำหรับคนที่มีบ้าน เขาบอกว่าให้เอาวางไว้นอกบ้านก่อน เพื่อให้ตัวแมลงออกไปให้หมด แล้วค่อยเก็บเข้าไปในบ้าน ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ